สวัสดีครับพวกผมตักกี้ช็อปร้านจักรยานไฟฟ้า ที เค Shop นะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้าจักรยานไฟฟ้ารุ่น เค วัน หนึ่ง นะครับ ตอนนี้เรามีสินค้าพิเศษนั่นคือแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ซึ่งใส่ไปแล้ว มีผลดียังไงก็คือกำลังขับดีขึ้นครับ แล้วก็สามารถเพิ่มความเร็วได้ครับ และยังสามารถถอดออกไปชาร์จ ได้นะครับไม่ว่าใครที่จะอยู่ใครที่อยู่คอนโดหรืออยู่หอพักนะครับสามารถถอดแบตออกไปชาร์จได้นะครับ มาดูว่าน้ำหนักของแบตเตอรี่นั้นหนักแค่ไหนครับ สามารถยกมือเดียวได้เลยนะครับ ครับนี่สามารถยกมือเดียวได้นะครับ ครับถอดออกไปชาร์จอยู่บนหอพักนะครับ ทางร้านก็จะมีสาย ที่ทางร้านทำให้นะครับ ใช้สำหรับถอด ออกไปชาร์จนะครับ ที่ใส่แบตก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ สำหรับรุ่นจักรยานไฟฟ้า เค วัน นะครับ ท่านใดที่สนใจ แบตลิเธียมนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า เก้า หก สาม นะครับ หรือ add ไลน์มาได้ที่ ไอ ดี ที เอ เค แซด แปด นะครับสำหรับวันนี้ร้านจักรยานไฟฟ้า ที เค Shop ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ